หันมาขึ้นรถเหรอ อ๋ออยู่นี่รถอะไรรถอะไรล้มเอง คันไหนคันนี้ จริยสารเหตุ กรุงเทพแจ้ง ได้ยินวอก็เลยมา อ้าว มานั่งไกลเนี่ยนึกว่าจะไม่ทันแล้ว ล้มเองเนาะ
น่าจะล้มเองไม่มีคู่กรณี
อ๋อประกันสังคมพี่อยู่ไหนอ่ะลองไปเช็คก็ได้นะพี่
ล้มเองเหรอพี่
โรงพยาบาลรัฐ
โรงพยาบาลรัฐ
ไปไหนแล้ว
ไปส่งมาเลย
อ๋อ
กะว่าจะนั่งให้หายจุกก่อน
ช่องวชิระปกตินะพี่ทำไมส่งไม่ไปเลย
หรอ
ได้ส่งไหมพี่
ไม่ได้ยินนะ เพราะชิระเขาก็ไม่ได้พักนะ
ก็ไม่มีใครรับเลย
จริยสารเหตุ
แป๊บนึงครับเดี๋ยว
ที่เลประเด็น
วชิระ80 533อาสาเหตุ
ภาษาล่าเหตุประเด็น
เพิ่มเติมพร้อมวชิระ2821แก้ไข2822ว10ใกล้เกตเวบางซื่อเปลี่ยนเพิ่มเติมว00
ชดีกรุงเทพทราบ วชิระ28 22สาระเหตุว10ว40ใกล้เคียงเกตเวบัง
พี่ล้มเองใช่ไหม
16 3
ดีขึ้นดีขึ้น
ลื่นล้มเหรอครับ
มันลื่นล้มใช่
อืม
คันหน้าเขาเบรกกระทันหันไงผมก็เลยลื่นล้ม
อ๋อ ครับงั้นนี่ไปโรงพยาบาลไหม
3 8ข้อมูลเพิ่มเติมกรณีผู้ป่วย
ไม่ไปโรงพยาบาล
ขอเดิน
ครับ
เบอร์โทร592 00 16 3
จุก ล้มไปแล้วมันจุก
อืม
แผลนิดเดียว
ไงพี่ลองยืนนี่ก่อน
เขาบอกเดี๋ยวลองเดินดูก่อน เพราะมันเขาจุกเขาบอกจุก จริยสาระเหตุ
อะไรเหตุประเด็น
เพิ่มเติมเป็นจอยอล้มเองบาดเจ็บชายหนึ่งราย ช่วงนี้ว00อยู่ว่าจะไปรพหรือไม่สปูน014ว10
ผลชดีกรุงเทพทราบจักรยานยนต์สลับพลิกคว่ำ หน้าเกตเวย์ บาดเจ็บอยู่ระหว่างปฐมพยาบาลว0 115รพเราจะแจ้งทราบ
อันนี้ประชาราษฎร์สาย2ใช่ปะ
16 3 3
ฮะ
ได้ขึ้นมากีฬา ไปดู
ใคร
พี่หมายถึงว่าได้ขึ้นวอล
อ๋อไม่ได้ขึ้น
ไม่รู้เป็นที่ใคร
<laughs> ไม่ว่าวชิระสัญญาณไม่ดี วอเราแรงจะตาย
ดีขึ้นแล้ว ขึ้นเข้าไป ก็คือถ้าขึ้นที่ดูก็จะ ขอบคุณมากนะ ผมก็นึกว่าจะเป็นเยอะ
ถ้าไหวไม่เป็นไรพี่ไหวขี่เองลองขี่
ว่าจะไปธุระสำหลวงไงไม่ไปดีกว่า
มันไม่มีแผลอะไรแต่ว่าข้างในมันอันตรายพี่ถ้าไม่ไหวจริงพี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเองก็ได้
เข้าบ้านเลยดีกว่า
ถ้าตอนนี้ยังไหวอยู่ไม่เป็นไร คู่กรณีไม่ได้มีอะไรกันนะพี่แยกย้ายไปแยกย้ายไป
ไปเสยตูดเขาไงเขาเบรกกระทันหันเสยตูดเขาเราก็เลยล้มเลย น่าจะได้นะ
ก็ได้โอเคพี่ ต้อง
ไม่ไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ไปโรงพยาบาล
โอเค ไป
ไปพี่
ฮะ อ้าวเมื่อกี้ไปไหนมา
ไปโรงพยาบาลไหม ส่งออเดอร์ติดออเดอร์อยู่
อ๋อไม่ไปโรงพยาบาล ตอนแรกไม่กล้าวิ่งฝนมันตกไงถนนมันเปียกกลัวลื่น อันนี้เห็นมัน
มาจากไหนนะครับ
มาจากบ้าน
บ้านเลยเหรอ
ก็เห็นมันพื้นมันแห้งแล้วก็เลยดันมา เพราะ
ถึงไวจัง
เห็นเตาปูนไม่มีใครเลยนะตอนแรกอ่ะ ก็เลยออกมาเห็นคันนี้มา
เจอพอดีครับเจอพอดี
อ๋อ
ตรวจเขาใส่ก็เลย
คดีอาสาล่าเหตุ คดีอาสาล่าเหตุ
5เดียว246ประเด็น
คดีอาสาล่าเหตุ
สาระเหตุเปลี่ยน
เพิ่มเติม สอบถามแล้ว ไม่ไปรพเปลี่ยนขับรถกลับบ้านเรียบร้อย พร้อมกำลังอาสาสมัคร เรื่องว10ที่เกิดเหตุว10ปกติ
ตอบพัชร493วัชระ28 22อาสาร่าเหตุกู้ภัยตบโคงเสือทั้งสี่ อาสาสมัครแรกสิทธิ์จุดเกิดเหตุว40หน้า เกตเวย์บางซื่อถนน ประชาราษฎร์สาย2จักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำบาดเจ็บ1คนบาดเจ็บปฐมพยาบาลจุดเกิดเหตุไม่ประสงค์ไว้15 รพ.